ดังนั้นจึงมาประกาศให้คนจนทั้งหลาย คนกินเงินเดือนทั้งหลายคน คนคนคนจนแล้วก็คนชั้นกลางเนี่ยสองพรรคสองชนชั้นเนี่ย ไปแสดงตัวแสดงตนประกาศตัวประกาศตนเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติด้วยการประกาศจุดยืนตัวเอง ประกาศจุดยืนตัวเองนะเป็นการส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืนตัวเองว่า อาจะใช้สี่พิหลักแทนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ เมื่อถึงเวลาไปเลือกตั้งก็จะเข้าคูหาเลือกตั้งเหมือนกัน แต่ไปกาโหวตโนนะเพราะว่าในบัตรเลือกตั้งมันมีสามที่ให้ลง จำไว้นะประชาชนทั้งหลาย บัตรเลือกตั้งที่ท่านได้มาเนี่ย มันจะมีสามที่ให้ท่านไปกา กาที่แรกก็คือกาให้กับสส กาที่ที่สองก็คือกาให้กับปาร์ตี้ลิสต์ส่วนกาที่สามคือกาโหวตโน ไอ้กาโหวตโนนั่นแหละครับคือเบอร์ของพรรคพรรคนี้เพราะพรรคนี้ไม่ไปลงทะเบียนเนี่ยครับ พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นพรรคคนจนไม่ได้ไปลงทะเบียน เพราะไม่มีเงินไป สู้กับพวกคนรวยนะเพราะนั้นพรรคคนจนก็มีเบอร์ของเขาเองคือเบอร์โหวตโน ขอให้รู้ขอให้แจ้งบอกกันทั่วบ้านทั่วเมืองทุกบ้าน นะบอกกันวิธีบอกกันคือติดธงสี่พิหลัก ธงสี่พิหลักก็คือธงที่เราจะใช้แทนรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั่นเองนะครับติดหน้าบ้านธงเนี้ยซื้อไปช่วยช่วยกันซื้อหน่อย ซื้อไปแล้วไปติดหน้าบ้านติดบ้านแต่ละบ้านก็จะรู้กันละยิ้มกันละคุยหันมายิ้มกันแล้วคุยกันละบ้านใดที่ไม่เคยคุยกันหรือแบ่งเป็นข้างเป็นสีเป็นฝ่าย ทะเลาะกันแตกแยกกันทุกวันเนี่ยเธอเป็นสีแดงฉันเป็นสีฟ้าฉันเป็นสีเหลืองฉันเป็นสีชมพูฉัน เป็นสลิ่มฉันเป็นควายแดงฉันเป็นควายส้มฉันเป็นสามนิ้วสามกีบอะไรเนี่ยแตกแยกกันอยู่เงี้ย เลิกไปหมดเลยทิ้งไปหมดเลยเมื่อท่านติดธงสีพิหลัก เพราะมันเป็นธงที่เรียกว่ามันทิ้งการเมืองประเทศไทยหมดเลยทิ้งสีทิ้งข้างทิ้งฝ่ายทิ้งคนไทยด้วยคนไทยตัวปลอมที่เราไปสวมวิญญาณเป็นคนไทยตัวปลอมต่อสู้แตกแยกกันอยู่เนี่ยทิ้งไปเลยคราวนี้มีแต่ยิ้มสยามยิ้มสยามก็จะกลับมาจะยิ้มกับเพื่อนบ้านละ เออเธอก็ติดธงเหมือนฉันฉันก็อ่าหัวใจเดียวกันเป็นคนเดียวกันละคราวนี้คุยกันได้ละ มันควรจะเป็นอย่างนี้บรรยากาศประเทศไทยต้องกลับมายิ้มสยามกลับมาแล้วคนไทยมาเป็นคนไทยตัวจริงที่ปกครองประเทศเองเลยประกาศศักดาเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นคนไทยตัวจริงนะ เป็นคนไทยยอยักษ์นะไม่ใช่ไทยสลายเฉยๆนะไทยสลายทหาร อิสระมันแปลว่าอิสระนะเป็นไทยไม่เป็นทาสไงไทยคือตัวนี้แหละอิสระแต่ถ้าเติมยอยักษ์เข้าไปปุ๊บเป็นไทยที่เรียกว่าไทยอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระอย่างยิ่งใหญ่อิสระอย่างยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้นและการที่จะปกครองตนเองได้ท่านต้องใช้สี่พิหลัก มันเป็นมาตรฐานที่สูงที่ประชาชนปกครองตนเองเลยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองไม่มีสสและไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปละ มีแต่ประชาชนเนี่ยจะบริหารประเทศเองด้วยมือถือเพราะยุคนี้มันเข้าสู่ยุค อินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชน เอ ไอ อันนี้มันมาแทนสสพรรคการเมืองได้เลยมันไม่ต้องใช้บริการพวกนี้ต่อไปแล้วนะครับเมื่อท่านเลือกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ ที่นี่ก็จะ เปลี่ยนการปกครองใหม่เลย ประชาชนจะบริหารด้วยมือถือ บริหารตำบลบริหารจังหวัดบริหารประเทศนโยบายต่างประเทศด้วยมือถือไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้วไม่มีใครมาเล่นเกมการเมืองอีกแล้วไม่มีฝ่ายค้าน ไม่มีฝ่ายรัฐบาลที่มันเล่นเกมไม่วุ่นวายกันอยู่ทุกวันนี้ไม่มีมันจบไปเลยนะครับ นี่แหละคือ ไอ้พรรคครอบครอบครัวไทยมหาอำนาจนะที่จะเปลี่ยนเกม change game นะใช้สี่พิลักเพราะสี่พิลักนี่มันจะ มันเป็นของใหม่ของโลกเป็นมาตรฐานใหม่ที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาที่เราจะประกาศต่อเวทีโลกนะครับโดยพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยจะมีกรรมการของพรรค กรรมการของพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเด็กนะเป็นขบวนกู้ชาติเพราะเราจะเลียนแบบการตามรอยพระเจ้าตากด้วยการหนึ่งกู้สองสร้างชาติมหาอำนาจสร้างชาติไทยเนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะซึ่งเรามีสี่ซอฟต์พาวเวอร์ชั้นสูงที่จะประกาศต่อเวทีโลกไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอยู่แล้วนั่น ที่เรารู้กันคืออาหารไทยหญิงไทยมวยไทยหนังไทย ละครไทยอะไรกัน นั่นนั่นละท่องเที่ยวไทยนะ อันนั้นเรามีอยู่แล้วไง แต่ว่าไอ้สิ่งที่เรายังไม่มีแล้วต้องสร้างต่อเวทีโลกแล้วเป็นแบบชั้นสูงเลยนะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ชั้นสูงของเราก็คือสี่พิลักนี่เองอภิลักษ์ที่หนึ่งก็คือระบบระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงไม่ใช่ประชาล่างนะประชาธิปไตยชั้นสูงมันเป็นของใหม่มาใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเองไม่ต้องมีรัฐบาลอีกต่อไปละไม่มีการเลือกตั้งเลยจบแล้วไม่มีคณะรัฐบาลนะนี่คือเรื่องใหม่ของโลกเลย อันที่สองซอฟต์พาวเวอร์ที่สองก็คือ ระบบการค้าใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยมเป็นทุนสมมาตร ที่เป็นเชิง พอเพียงเชิงเสถียรหรือพอเพียงจิซึมมาแทน capitalism เองเป็นระบบการค้าใหม่ที่ เราจะหาชาติสมาชิกทั่วโลกซึ่งเชื่อว่าจะได้ชาติสมาชิกทั่วโลก สามสี่สิบประเทศนี่ได้อยู่แล้วก็จะเกิดระบบการค้าใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรเด็กซึ่งกลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรก็จะใช้สูตรการค้าของเศรษฐีพุทธเพราะเราจะเป็นประเทศพุทธไง ทีนี้ ไออันที่สี่ไออันอันที่สองอันที่สามก็เป็นมนุษย์ทองคำวินัย ประชาชนเนี่ยมาตรฐานสูงอันที่สามคืออภิหลักอันที่สามก็คือประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย คือประชาชนมีมูลค่าเลยนะครับไม่ใช่ประชาชนที่แบบถูกหลอก ให้ไปเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้แล้วก็กลับไปบ้านมันนะไปนั่งดูฉันเล่นนะฉันจะเถลิงอำนาจประเทศเอง นะท่านก็นั่งดูก็อย่างเงี้ยมันท่านไม่ไม่ใช่คนไทยแล้ว แต่คราวนี้ท่านเป็นประชาชนที่มีมูลค่า เท่ากับทองคำเลยมีมูลค่าตั้งแต่หกล้านถึงยี่สิบล้านอ่ะ ทุกคนนะทุกคนที่มีบัตรประชาชนไทยเอาแจ้งให้ทราบอย่างนี้อันนี้คือเขาเรียกมนุษย์ทองคำวินัย ต้องมีวินัยไปสี่สิบปี ท่านจึงจะได้ทุนและทุนเนี่ยไม่ใช่เงินไปเอามาจากภาษีหรือไปกู้ใครมาไม่ใช่เป็นเงินที่ท่านสร้างขึ้นมาเองประชาชนสร้างขึ้นมาเอง เป็นเงินที่สร้างขึ้นมาเองจากทางเทคนิคที่ผมมีเดี๋ยวก็จะรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะได้จึงจะสร้างเงินได้ให้คนละยี่สิบล้านบาทได้นะเอาละ ต่อมาอภิหลักอันที่สี่ก็คือเป็นพุทธประเทศนี้เป็นประเทศพุทธอยู่แล้วพุทธนิกายคอสมิกเป็นนิกายใหม่ที่ไม่มีพระแต่มีแต่ฆราวาสธรรมที่เป็นชายหญิงดูแล ดูแลศาสนาพุทธไปดูแลพระสงฆ์ไปนะแล้วดูแลประเทศไป อันนี้มันเป็นประเทศพุทธ แบบใหม่นะอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีรายละเอียดแต่นี่ให้เห็น concept ก่อนว่าไอ้สี่พิหลักนี่แหละครับมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ชั้นสูงของประเทศไทยที่จะประกาศต่อเวทีโลก อันนี้แหละคือเรื่องใหม่ของโลกเลยนะเพราะฉะนั้น เราจะประกาศอันนี้นี่คือมาตรฐานของ ครอบครัวไทยมหาอำนาจดังนั้น ประชาชนก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ย ตกลงนี่ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันมีพรรคอีกพรรคหนึ่ง ซึ่งเป็นพรรคที่ไม่อยู่ใน ทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้โง่ไม่ได้โง่ไปลงทะเบียนเอาพูดง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ได้ไปโง่ไปลงทะเบียนเหมือนเหมือนพวกพรรคคนรวยทั้งหลายที่กำลังโฆษณากันอยู่ขณะนี้ไอ้พวกนั้นพรรคคนรวยเราฟังเรารู้มาเยอะแยะมากมายแล้วหรือแม้แต่บางท่านก็ไปรับเงินเข้ามาแล้วเตรียมจะไปเลือกแล้วท่านก็รับเงินมาแต่ไม่ต้องไปเลือกนะครับท่านจะต้องทำโหวตโนอย่างเดียวครั้งนี้นะท่านจึงจะเป็นคนไทยตัวจริงนะครับ อ่าถ้าใครโหวตโนถ้าใครไปเลือกเบอร์เนี่ยเราจะเก็บ เก็บชื่อไว้เลยเพราะมันประกาศมีชื่อปุ๊บคุณเลือกเบอร์ปุ๊บเราจะ เราจะเรียกคนนี้มาเลยนะมาประจานเลยมาประจานเลยนะครับ มาถามมาถามมาสอบถามเลยทำไมคุณไปเลือกคุณทำไมไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเหรอ คุณกำลังทรยศต่อประเทศคุณทำร้ายประเทศโดยคุณไม่รู้ตัวเพราะนั้นจะต้องอบรมไอ้คนที่ไปเลือกพรรคทั้งหลายเนี่ยที่นี่จะอบรมเลยนะครับเป็นแบบนี้ เพราะครั้งนี้คือการปฏิวัติประเทศไทยเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างมโหฬารครั้งใหญ่โดยประชาชนทำกันเองไม่ต้องอาศัยธงทหารไม่ต้องอาศัยรัฐบงรัฐบาลนะประชาชนทำกันเอง ด้วยการประกาศยอมรับประกาศจุดยืนตัวเองว่าเป็นสมาชิกพรรคของครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งเป็นพรรคใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและมีเสียงสมบูรณ์ในตัวคือเสียงชนะขาดแล้ว เสียงพวกเราชนะขาดอยู่แล้วเพียงแต่ เข้าไปทำหลักฐานให้มันชัดเจนก็คือเข้าไปในวันเลือกตั้งทำปรณูโหวตโนคือโหวตโนอย่างเดียวเพราะเบอร์โหวตโนนั่นคือเบอร์ของพรรคนี้ พรรคที่ไม่ลงทะเบียนพรรคที่ไม่โง่ไปลงทะเบียนในรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้นไอ้พรรคที่มันโง่ไปลงทะเบียนในรัฐธรรมนูญคือพรรคคนรวยมันมีเบอร์เราไม่เลือกเบอร์ใดทั้งสิ้นแต่เราจะไปคำโหวตโนเพราะมันเบอร์ของพรรคของเราพรรคของครอบครัวไทยมหาอำนาจดังนั้นทุกๆคนต้องบอกกันทุกบ้านต้องบอกกันครั้งนี้เราจะไปกาเบอร์ของพรรคเราเว้ยพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจและเราก็จะได้เป็นคนไทยตัวจริงและเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เราจะได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเลยถ้าคุณไปเลือกไอ้พวกเบอร์นะเราต้องเลือกมันทุกๆสี่ปีเข้าใจไหมไปเลือกมันปุ๊บอ่ะเดี๋ยวต้องเลือกอีกละอ่ะสี่ปีก็ไปเลือกมันเผลอๆไม่ถึงสี่ปีก็ต้องเลือกมันอีกละ ท่านจะไปโง่เลือกมันทำไมถ้าท่านโง่เลือกมันอีกก็ท่านก็อยู่ในกระบวนการคนโง่แต่ขยันเลือกตั้ง นะท่านก็จะอยู่ในกระบวนการคนโง่สองอันหนึ่งเป็นคนโง่แต่ขยันไปเลือกตั้ง นะเลือกเลือกแล้วมันก็ทำร้ายประเทศต่อไปประเทศเสื่อมต่อไป แล้วก็โง่อีกอันนึงคือไอ้พวกคนโง่แต่ขยันร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยสองอันเนี้ย ท่านอย่าได้อยู่ภายใต้นี่นี่คือคนโง่ท่านต้อง มาทำอย่างชาญฉลาด เป็นโสดาบันธิปไตยนะเพราะงานผมเป็นงานที่จะ ยกระดับประชาชนเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่จะปกครองประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง นะและมีทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้านบาทไอ้แบบนี้ต่างหากท่านต้องทำแบบชาญฉลาดแบบนี้นะถือเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดที่ทุกคนต้องตอบแทนนะคงเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วนะฮะเอาละท่านก็จะเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยเวลาเลือกตั้งต้องไปทำโหวตโนคุยกันทั้งข้างบ้านที่ไม่เคยถูกกันเหม็นหน้ากันก็คุยกันละเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหม่ละเออคุยกันด้วยดีจับมือโอ้ แล้วก็ทุกหมู่บ้านต้องมีเวทีให้จัดเวทีให้ขึ้นไปแสดง ไปอธิบายไปพูดกันไปเปิดเผยกันนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปสวมกอดกันใหม่เราเกิดใหม่แล้วโอ้ยดีใจเราจะได้เกิดใหม่แล้วเนี่ยหลังวันเกิดหลังวันเกิดประเทศไทยยี่สิบเอ็ดเมษายนหกหกเนี่ย ประกาศตัวประกาศตนติดธงสี่พิหลักทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเพราะเป็นการมอบของขวัญให้ตัวประเทศ เริ่มต้นด้วยการมอบธงสัญลักษณ์ก่อน ว่าประเทศนี้ จะได้ใช้สี่พิหลักละติดทั่วบ้านทั่วเมืองเลยติดแล้วก็คุยกันทุกบ้านเลยเออเราเป็นคนไทยใหม่แล้วเป็นคนไทยจริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องคุยกันละทางบ้านเลยนะท่านก็จะได้เป็นตัวจริงวิธีเนี่ยไม่ต้องมาเป็นตัวปลอมอยู่ในเนี้ยทุกวันเราเป็นไอ้ภาพอย่างเงี้ยอยู่ ภาพอยู่ในน้ำเน่าแช่ในน้ำเน่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะเขาแช่เรามาตั้งนานแล้วถึงเวลาเราเป็นตัวจริงเลยนะเป็นประเทศไทยตัวจริงเอาละคงเข้าใจที่ผมอธิบายเปรียบเทียบให้เห็นแจ่มแจ้ง แล้วนะส่วนรายละเอียดรายละเอียดอื่นเข้าดูใน คลิปอื่นต่อไป แล้วเราจะต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องคือในสี่อภิหลักเนี่ยมันจะปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง แต่ว่าสิบด้านสิบเรื่องมีอะไรขอเชิญเข้าดูคลิป อื่นๆเป็นตอนไปขอเชิญครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ